วันนี้ครูอยากให้คุณมีเครื่องมือที่ดีกว่าการที่คุณน่ะเชื่อว่าคุณเก่งแล้วมีความสามารถด้านนี้แล้วแล้วไม่ไปมองอะไร ครูยังไม่รู้เลยนะว่าครูจะสำเร็จจากอะไรจะใช้อะไรมาช่วยให้สำเร็จ อะไรแบบนี้ค่ะ ครูไม่รู้เลยนะคะว่าฉันจะกลับมารวยได้ยังไงฉันจะหมดหนี้สามสิบล้านได้ยังไงฉันจะมีชีวิตที่ดีได้ยังไงฉันไม่มี connection ฉันไม่รู้จักใครฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงฉันจะขายอะไร คือแบบประมาณแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ อย่างที่บอกค่ะ เราต้องหาเครื่องมือมาช่วยฉันเก่งบัญชี ฉันจบเกียรตินิยมฉันจบปริญญา มันไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยค่ะตอนที่เรามีหนี้มันไม่ได้ช่วยเลยนะคะใบปริญญาหรือว่าความเก่งของเราตรงนั้นไม่ได้มาช่วยให้เราหมดหนี้นะคะเพราะว่าตอนที่เราเป็นหนี้หรือว่าตอนที่เราอยากรวยอะค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นแค่องค์ประกอบให้เราหางานทำได้ตามความถนัดคุณลองนึกดูเนาะความเก่งอะค่ะมันไม่ได้ช่วยให้เราสำเร็จนะคะตอนนี้ หรือความถนัดก็ไม่ได้ช่วยให้เราสำเร็จนะคะเพราะความถนัดและความเก่งของเรามันไม่ได้ใช้ได้ในยุคนี้ ความเก่งและความถนัดและความสามารถของเรามันใช้ได้ในงานตอนที่เราทำงานประจำ คนเราอะค่ะไปเรียนเพราะต้องการทำงานประจำส่วนใหญ่เราพูดถึงคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่มีธุรกิจส่วนตัวพ่อแม่มีธุรกิจที่คุณต้องไปดูแลธุรกิจต่อพ่อแม่ถูกต้องไหมคะแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เรียนเพื่อนำใบปริญญานะคะไปทำงานนั่นแสดงว่าคุณใช้ความเก่งใช้ความถนัดในเรื่องของการไปสมัครงานไปหางานไปทำงานแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะอะไรคุณได้ทำงานตรงตำแหน่งคุณทำงานตรงสายงานคุณทำงานตรงสายอาชีพแล้วคุณถนัดกับการทำตรงนั้นมันจะทำให้คุณนะคะเรียนแบบเฮ้ยทำงานแล้วประสบความสำเร็จแต่ยุคนี้มันไม่ใช่ เรียนจบปริญญาก็ไปเป็นนวดก็ได้ไปเปิดร้านนวดอย่างเงี้ยค่ะเรียนจบปริญญาด้านบัญชีไปทำเบเกอรี่เหมือนเพื่อนครูครูกำลังจะบอกคุณให้คุณเห็นมุมมองหลายๆมุมเพื่อใช้ในชีวิตจริงๆในยุคโควิดให้ได้ โควิดไม่ได้ต้องการใบปริญญาเพื่อที่จะสมัครงานคุณจะสมัครงานอะไรในตอนนี้ ลูกหลานเหลนหลนเราจบมาตอนนี้ไม่มีงานทำค่ะตกงานค่ะเชื่อครูเพราะไม่รู้ใครจะเปิดรับตอนนี้ช่วงนี้โอเคค่ะเขาเปิดแต่ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนคะโควิดจะไปใครก็ตอบไม่ได้นะคะแต่สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าคุณต้องเรียนรู้เพื่อเป็นความรู้ประดับตัวเองว่านอกเหนือจากใบต่างๆใบปริญญาความเก่งความถนัดคุณต้องมีเครื่องมือค่ะเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จด้านไหนก็ได้อ่ะฟังครูนะ ครูเนี่ยตัวครูเองเนี่ยก็เป็นเครื่องมือให้กับคุณเช่นเดียวกัน เห็นไหมนี่คือการใช้คนเป็นเครื่องมือ ครูจัดเป็นหนึ่งเครื่องมือวันนี้คุณลองคิดภาพนะคะถ้าคุณขายแบรนด์ครูนะสมมุติตอนนี้คุณขายแบรนด์ครูอยู่คุณแชร์ครูออกไปหรือสองคุณเอาเรื่องที่ครูมาไลฟ์ไปเหลาต่อไปพูดต่อไปพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะอีกหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าครูพูดเรื่องอะไรและการที่คุณพูดคุณกับครูพูดได้ไม่เหมือนกันอรรถรสจะต่างกันเพราะฉะนั้นการนำเสนอของคุณบวกกับเรื่องราวของคุณเองบวกกับสิ่งที่คุณจะพูดมันน่าฟังแต่ส่วนของครูครูพูดตรงประเด็นชัดในเรื่องที่ครูจะบอกแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นครูก็จัดเป็นหนึ่งเครื่องมือที่จะทำให้คุณหาเงินได้ หลายคนหาเงินได้จาก ครูเยอะมากหนึ่งการแชร์ไลฟ์ของครูสองการที่พี่น้องเราไปตัดคลิปนะคะของครูหรือสามการที่ครูนำอันนู้นอันนี้อันนั้นมาให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายหรือครูมาสอนวิชาการขายหลายคนเห็นไหมลองมองดูสิครูก็จัดเป็นหนึ่งเครื่องมือเหมือนกัน ไม่ต้องใช้ความเก่งของคุณเลยไม่ใช้ความสามารถของคุณเลยแต่แค่จับเครื่องมืออย่างครูค่ะส่งต่อนี่เก่งก็นั่งเก่งไปเถอะเก่งแต่คนเราอะค่ะพอเก่งแล้วชะล่าใจ พอเก่งปุ๊บจะไม่หาความรู้ใส่ตัวพอเก่งปุ๊บจะแบบ ก็กลายเป็นเหมือนกระต่ายกับเต่ากระต่ายมันเข้าใจว่ามันวิ่งเร็วยังไงมันก็ต้องชนะเต่าล้านเปอร์เซ็นต์ความชะล่าใจทำให้มันนอนหลับเห็นไหม มันชะล่าใจอ่ะมันเหนื่อยมันก็พักแล้วมันวิ่งตามหลังมันก็เข้าสุดท้ายกระต่ายก็แพ้ทำไมเขาทำนิทานเรื่องนี้มาก็เพราะสิ่งนี้เลยค่ะเพราะให้คุณได้รู้ว่าความเก่งอะค่ะแพ้ความถี่แพ้ความถึงแพ้การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะคุณชัดเจนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูก็เลยอยากให้คุณนะคะมาหาเครื่องมือ